I'll be your wonder girl.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้จะมาเล่นเกมแบบ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยว map นะคะผมจะส่งลิงก์นี่คือ map ใช้ชีวิตแบบจิ้งจกครับ ส่วน map ผมจะส่งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับ คุณก็ไปดูที่คอมเมนต์เลยนะคะผมส่งลิงก์ไปให้ส่วนใครที่อยากติดตามผมใน Roblox นะครับ เดี๋ยวผมหาชื่อผมให้นี่ชื่อผม อันนี้นะครับ อันนี้ชื่อผม เนี่ย มันมีเพื่อนผมในห้องผมนี่แหละเขาติดตามผิดอันนะครับไปติดตามผมในคอมเห็นแล้วในคอมผมจะให้เพื่อนผมเล่นก็คือคุณเมลนี่แหละครับ คุณผู้ชมจำคุณเมลได้ไหม นั่นแหละครับคุณเมล ผมจะให้เขาเล่นในคอมแทน และมีคนติดตามผิดอันเพราะว่าผมเคยลงคลิปแบบใช้ในคอมลงนะครับ ใครก็จะติดตามผมก็ดูดีๆนะครับ เป็นแบบที่ใช้ชีวิตแบบจิ้งจกมากเลยดูดิ เป็นแบบใช้ชีวิตที่โคตรปวดหัวเลย เอ้ยอะไรอะ มี daytime night time กลางคืนกลางวันก็มีเหรอ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งดีไหน บอกมาดูหน้าร้านตอนกลางวันเป็นยังไงอะหน้าร้านอะ โอ้ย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 ช่วยด้วย ฉันติดโอ้ไม่ ออกมาดิ มันออกได้ไหมอยากรู้ เหมือนเราเห็นยังบาง เหมือนเราเห็นอะไรบางอย่าง โหมด build เหรอ build mode สร้างเหรอ เอ้ยลองสร้างดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างโหมดแป๊บนึงนะครับ ใช้ยากมากเลยอ่ะ โอ้ใช้ยากมากผมไม่สร้างละ ใช้ยากเกินออกก่อนออกก่อน ที่ทุกคนดูให้ทันนะนี่คือชื่อแมปครับดูให้ทันนะ โอเคอุ๊ย เราอยู่กันในแบบสถานีตำรวจเอา daytime ดีกว่าตอนเช้า อย่างนี้ ค่อยเหมาะหน่อย เดี๋ยวเราจะใช้ชีวิตแบบอยู่บนนี้นะครับ ทั้งวันเลยจะทำได้ไหม ปัญหาคือผมจะเปิดประตูยังไง <laughs> ผมต้องเดินลงมายังไงล่ะ เราจะใช้ข้างบนนี้ละนี่ โอ้อันนี้ออกง่ายอยู่เนี่ยอันนี้ออกง่ายกระโดดว่า เฮ้ยตรงนี้ก็เข้าไม่ได้หรือเปล่าเข้าได้ ฉันจะเกาะรถแก เพราะฉันเหมือนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน ได้เหรอ เอ้ยลืมไปเราจะใช้ชีวิตบนเพดานนี่นะ เราจะลงไปกันข้างล่างนะครับ โอ้ยอย่าลงดิ โอ้ยอยู่ข้างบน โอ้น้ำไม่หยดลงมาสักอันเลยสบายใจละเอาหมดดีกว่า อย่างนี้สิสวยหน่อยเฮ้ยตก คุณรู้จักหรือไม่คุกกับหัว ของจริงเป็นยังไง ของปลอมเป็นอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยยากมากเลย เดี๋ยวมันมีแบบประมาณนี้อีกแบบหนึ่งนะถึงไปเอ๊ะแต่มันจะมีแบบประมาณนี้แบบอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวผมลองไปหาก่อน โอเคค่ะเราเข้ามาในอีกแบบหนึ่งละ คือแบบนี้มันคือแบบอะไรเอ่ย มันปีนได้ไหม นี่ไงปีนได้ปีนได้ ว้าย เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ๋อใช่ตกไงตก ตก อ้าว วัด กระโดดสูงด้วย เฮ้ย แบบนี้เป็นแบบที่ตูดมากคุณผู้ชม งั้นเราเปลี่ยนแบบดีกว่าแบบนี้มันไม่ค่อยได้เรื่อง เราก็อยู่ในไอ้แมป ใช้ชีวิตแบบจิ้งจกแบบในเวอร์ชันเฟดดี้ปะ login นี่ออกเลย login นี่ออกเลย login นี่ออกเลย โอเคครับโอ้โหเยอะเหมือนกันนะ map <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาแบบที่ผมเล่นได้นะเพราะผมก็เล่นผมจะทุก map เลยมาอันนี้นะ อันที่ผมเล่นมันแบบสนุกที่มันได้ครับแบบเจ๋งนะครับนั่นแหละผมจะเอาอันนั้นมาใส่ลิงก์ใต้คลิปนะที่คอมเมนต์เลย มันจะมีหลาย map นะครับ เป็นผมไม่ได้เต็มตัวผมมานะหาเองหมดเลยเนี่ย มันเป็น map ที่โอ้โหมาก โอ้ my god มีโอ้ยมีการตกด้วยตกเฉียง <laughs> ตกเฉียงได้โคตรเจ๋งเลย โอ้โห เพลงลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ลิขสิทธิ์ปะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวลิขสิทธิ์ กูมันลิขสิทธิ์ โอ้ยอย่าดัน เฮ้ยอยากตกอ่ะ มันตกได้ปะ มันจะตกไม่ได้ โอ้ลงไม่ได้ ก็ได้ เฮ้ยหรือลงได้ ลงได้ เจ๋งมากโอ้ยขึ้นไป ไป วู้วายอ้าว โอ้ วู้อ้าววู้อ้าว อ้าว ฉันจะมาตรงนี้ อ้าวงงละ คุณต้องเล่นแบบโอ้โหมากเลย มันดูแบบ สงสารชีวิตตัวเอง เล่นยากมากเลยอะ กระโดดลงไปกระโดดไม่ได้อีกมันกระโดดไม่ได้ มันกระโดดไม่ได้ คืออะไร ผมจะมาที่เกาะนั้นให้ได้เลยวู้อ้าว ต้องใช้การตกละ โอ้ต้องใช้การตกละ มันตกได้ไหมอะถามหน่อย ตกแล้วตายอย่างเงี้ย โอ้ยเรียกไม่ได้ ช่างมาเล่นงั้นแหละ มันเป็นเกมที่เล่นแล้วอุบาทมากอะ มันอุบาทอะ เฮ้ยถ้าเราอยู่ใต้นี้จะเป็นยังไงนะ ลงไม่ได้อีกปัดโถเอ้ย จะลงได้ไหมเนี่ยวันนี้ เอื้อ โอเค ไป ไปรอขึ้นข้างบน เป็นแบบที่ผมคิดเองไปเลยนะ โอ้ย มาทางนี้มาทางนี้ บังคับยากมากอ่ะ โอ้ยอย่าตกอย่าตก เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยเสียงดังเท่าไหร่หรือเปล่า ดูดึกแล้วเนี่ยดึกแล้ว วู้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเอาชาวไปด้วย รู้ของเล่นแล้วทุกคนรู้จักของเล่นแล้ว รู้แล้วของเล่นคืออะไร นี่ของเล่นกระโดด โอ้ย กระโดด กระโดดเอ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยมานี่ ตอนนี้ผมอยู่ในโลกกับหัวนะคะคุณผู้ชม กระโดดกระโดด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  โดดว้าย เฮ้ยอย่าแกล้งเราดิโอ้ยโน ไม่เอาเล่นละ ไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ยโอ้ย ฉันจะลงบนเส้นนี้ คือช่องเรานะจะเป็นช่องเกี่ยวกับ Minecraft เนาะ ก็จะไม่ค่อยอัด Roblox แต่จะอัดไหมแต่ก็อัดบ้างนะแต่จะอัด Minecraft มากมากกว่า Roblox ที่หนึ่งนะ เพราะว่าต้องเข้าใจเนาะเป็นช่องของ Minecraft อะแค่หน้าโปรไฟล์ยังเป็น Minecraft เลยไปดูดิ หน้าโปรไฟล์ของมันเป็น Minecraft Roblox ก็จะอาจจะอัดน้อยนิดนึงเนาะแต่ว่านาน <laughs> ไม่สนุกนะแบบเนี้ยสนุกดี เหมือนแบบ obby อะ obby เวอร์ชั่นแบบจิ้งจกอะ อันนี้มันจะสุ่มหาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว เอาเออเอา โดนหลอก เฮ้ยมันตก <laughs> เฮ้ยเล่นนี้ก็หนุกนะเล่นอย่างเงี้ยหนุกดี ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่แบบอันตรายที่สุด อยากตกอ่ะ กว่าจะได้ตกเราตั้งนานเนี่ย อยากตกมากเลยอยากตกเล่น สนุกดี เฮ้ยเราจะไปตามทางแบบได้ไหม obby ดีกว่า โอเคเอ้ยเริ่มใหม่ก่อนนะครับ ที่ผมที่ต้องเริ่มใหม่ปุ๊บเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วครับถ้าผมเอาเกิน15 นาทีมันก็จะเสียตังค์นะครับ งั้นผมจะเริ่มอัดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วผมจะเอาคลิปมาต่อกันเนาะแล้วก็จะเล่น